เอ๊ะ ที่รัก คุณถามเรื่องพวกนี้ ไม่ใช่ว่าคุณกลัวแม่ขายบ้าน แล้วจะมาอยู่กับพวกเราใช่ไหม
หวัดดีจ้ะลูก
เอาแม่ มาได้ไงคะ ทำไมมาไม่บอกหนูล่วงหน้าล่ะ
ที่รัก แม่ผมมาทั้งที คุณไม่ดีใจงั้นเหรอ ผมจะบอกคุณไว้นะ นี่ก็บ้านแม่ผมเหมือนกัน แม่จะมาเมื่อไหร่ก็ได้ ทำไมต้องบอกคุณล่วงหน้าด้วย
ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นสักหน่อย
ผมขี้เกียจทะเลาะกับคุณ แม่ครับ
ลูก ในบัตรนี้มีเงินหนึ่งล้านบาท ลูกเก็บเอาไว้ใช้นะ
แม่ แม่เอาเงินตั้งเยอะนี้ให้หลงทำไม แล้วแม่เอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหน
นี่คุณจะยุ่งอะไรกันนักกันนะ แม่ให้เงินลูกมันก็ปกติอยู่แล้วไหม
ไม่รู้แหละ ยังไงก็ต้องคุยให้รู้เรื่อง
คือ คือแม่ขายบ้านที่ต่างจังหวัดแล้ว
ที่รัก คุณจะให้แม่ขายบ้านทำไม แล้วจะให้แม่ไปอยู่ไหน
อะไรคือผมเป็นคนบอกแม่ให้ไปขายบ้าน อันนี้เป็นความต้องการของแม่ต่างหากล่ะ อีกอย่างผมไม่ได้บังคับแม่ด้วย เอ๊ะ ที่รัก คุณถามเรื่องพวกนี้ ไม่ใช่ว่าคุณกลัวแม่ขายบ้าน แล้วจะมาอยู่กับพวกเราใช่ไหม
ฉันกลัวแม่มาอยู่กับพวกเรางั้นเหรอ ฉันกลัวคุณอะเอาเงินก้อนสุดท้ายของแม่ใช้จนหมดต่างหาก โตขนาดนี้แล้ว คุณยังคิดที่จะเอาเงินขายบ้านของแม่อีกเหรอ
ผมก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้สักหน่อย แต่ตอนนี้บริษัทผมเดือดร้อนจริงๆ มันไม่มีหนทางอื่นแล้ว คุณก็รู้นี่ว่าผมรักบริษัทนี้แค่ไหน ผมจะไม่ยอมเห็นมันล้มละลายไปต่อหน้าต่อตาผมหรอก ไม่รู้แหละ ยังไงผมก็จะใช้เงินก้อนนี้ ที่รัก รอให้สถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้ แล้วผมจะหาทางซื้อบ้านหลังใหม่ให้แม่เอง
แล้วมันจะเหมือนกันไหม บ้านที่แม่ขายคือบ้านที่แม่อยู่มาทั้งชีวิตเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ถ้าลูกไม่รังเกียจแม่ แม่อยู่ที่ไหนก็ได้ ยังไงก็ตามเงินของแม่สุดท้ายก็ต้องเป็นของลูกอยู่ดี ถ้าแม่ไม่ให้ลูกแล้วแม่จะให้ใคร
แม่คะ เราสองคนไม่สามารถทำให้แม่อยู่อย่างสุขสบายได้ แต่แม่กลับต้องขายบ้านเพื่อเอาเงินมาช่วยลูก นี่คือสิ่งที่ลูกๆควรทำงั้นหรอ เงินนี้แม่เก็บไว้ใช้เองเถอะ ส่วนเรื่องบ้านน่ะ เดี๋ยวเราสองคนจะหาทางซื้อกลับมาคืนให้แม่เองนะ ที่รัก เรื่องเงินน่ะ เราต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ยังไงเราก็รักเงินแม่ไว้ไม่ได้ เราต้องรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองได้แล้วนะ เราไม่สามารถพึ่งพาพ่อแม่ได้ไปตลอดชีวิต ใช่อยู่ที่พ่อแม่มีหน้าที่เลี้ยงเราจนโต แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะดูแลเราไปตลอดชีวิตนะ
บ้านก็ขายไปแล้ว แล้วถ้าซื้อคืนมาไม่ได้ล่ะ เราจะทำยังไง
ซื้อคืนมาไม่ได้ไม่เป็นไร แม่ก็แก่แล้ว ให้แม่อยู่กับเราที่นี่เถอะ เราสองคนอะดูแลแม่เอง